ฮะ ไหนเสียงกลองยาวก็เด็ก
บริวารทั้งปวงนี้เป็นของโดยพระครูปลัดอดิศักดิ์และผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
អត់មានមុងណាអាណាមានល พวง មុង ไว้อะ
โยมเจ้าภาพมาถวาย
ลูกศิษย์หลวงปู่สวงชาววัดบ้านขยุง
เออยกกันไป
ยกพระไตรยกทั้งพานก็ได้ยกทั้งพานก็ได้สา
สาธุ
ตัวคุณพ่อบุญเพ็งสังกร
รวมได้เลยรวมได้เลย
เทียบ ดกรอบครอบครัว คุณคุณอนงพัฒน์ เอกดิรกโชคชัย นางสาวแล้วก็โยงผ้าอธิษฐานแล้วก็ถวาย ยกกระจกขึ้นกระจกศีรษะแล้วก็ถวาย ประเคน เก้าเด้อ สามตัวท้าย ถวายเป็นพิธีแล้วยกออกมานะ ริมมันก็ได้แถวเดียวนะสิไปกลางนี่จะได้สองแถวนี่
เอา แน่พระครูสุวรรณ
ครับ
จำอ้อยตะสุ
รอเพื่อรอเวลาให้พระเดชพระคุณ ที่หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดพระราชกิติรังสีจะเดินทางมาถึง ช่วงนี้ก็ให้พระคุณเข้าไปข้างในเลยเป็นซอยๆไปตามที่เขาจัดล็อกไว้ เนาะ โยมอยู่ถ้าเดินจากข้างหน้าก็ได้เฉพาะข้างหน้าแหละ